สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แมนยูสไตล์ ช่องที่จะอัปเดตข่าวฟุตบอลแบบสนุกสนุกเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อ วันนี้เรามีเรื่องเด็ดมาฝากแฟนๆแมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะ คุณรู้ไหมว่าแมนยูเพิ่งเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ ที่ถูกเรียกว่าราชาเซฟจุดโทษ และยังทำสถิติเซฟเกินคาดหมายแบบสุดๆ จนโมเดล เอ็กซ์ จี ต้องงงไปเลย เขาชื่อเซนเน่ ลัมเมนส์ นักเตะชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบสาม ปี ที่แมนยูทุ่มเงิน สิบแปด ล้านปอนด์ซื้อมาจาก Royal Antwerp ในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูที่กำลังหงุดหงิดกับอันเดรโอนานา และอัลไทบายินดี ที่ชอบพลาดง่ายๆ คลิปนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นแน่นอน เพราะเซนเน่ ลัมเมนส์อาจจะเป็นฮีโร่คนใหม่ของโอลด์แทรฟฟอร์ด เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดจากสถิติสุดโหด เปรียบเทียบกับตำนานอย่างเดวิดเดเคอาและติโบกูตัว ไปจนถึงความเสี่ยงที่แมนยูต้องเจอ รับรองว่าฟังเพลินจนจบครบทุกนาทีนี้แน่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเซนเน่ ลัมเมนส์กันก่อนดีกว่า เขาเกิดที่เบลเยียม อายุแค่ ยี่สิบสาม ปี แต่เพิ่งเล่นฤดูกาลเต็มๆ กับแอนต์เวิร์ปในเบลเยียมโปรลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเท่านั้น ลองคิดดูสิ ผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะแจ้งเกิด แต่เซนเน่ ลัมเมนส์มาแรงแบบพุ่งทะยาน จนแมนยูต้องรีบคว้าตัวมาในวันที่ สอง กันยายนนี่เอง เรื่องราวการย้ายทีมของเขานี่สนุกมากเลยนะ เช้าวันจันทร์เซนเน่ ลัมเมนส์ยังไปที่สนามแอนต์เวิร์ปเพื่อเก็บของ แล้วรีบวิ่งไปสนามบิน Antwerp International Airport โดยไม่ได้ลาเพื่อนร่วมทีมด้วยซ้ำ บินตรงมาถึงแมนเชสเตอร์ตอนเที่ยง แล้วตรงดิ่งไปแคริงตันเพื่อเซ็นสัญญา ห้า ปี มูลค่า สิบแปด ล้านปอนด์ โห ฟังแล้วเหมือนหนังแอคชั่นเลยใช่ไหม แมนยูติดตามเข้ามาหลายเดือน เพราะสถิติของเขามันโดดเด่นสุดๆ จนทีมอื่นๆในยุโรปก็เล็งอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆ แล้วแมนยูเกือบจะซื้ออิมิเลียโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่านะ มาร์ติเนสนี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจของโค้ชรูเบน อโมริม เพราะเขาเป็นแชมป์โลก มีประสบการณ์พรีเมียร์ลีก และมีนิสัยดุๆที่แมนยูขาด แต่สุดท้ายค่าเหนื่อยสูงเกิน แถมวิลล่าก็เรียกแพง และยังต้องขายโอนานาออกไปก่อน ซึ่งโอนานาเกือบย้ายไปตุรกี แต่ดีลล่ม สุดท้ายแมนยูเลยหันมาหาเซนเน่ ลัมเมนส์ที่ถูกกว่าแถมมีศักยภาพสูงกว่า ถ้าเขาปังจริง ๆ มันจะคุ้มค่ามาก เหมือนตอนที่แมนยูซื้อเดวิดเดเคอาตอนอายุ ยี่สิบ ปี แล้วกลายเป็นสุดยอดนายทวารของโลก พูดถึง เด เค อา แล้วเซนเน่ ลัมเมนส์มีอะไรคล้ายๆกันเยอะเลยนะ เขาสูงใหญ่ใช้เท้าเซฟได้แบบมหัศจรรย์ ลองนึกภาพสิ เวลาเซฟ เขาจะขยับน้ำหนักตัวเร็วมาก แล้วยื่นถุงมือออกไปหยุดบอลแบบตายสนิท เหมือนลิ้นกิ้งก่าที่พุ่งออกมาแป๊บเดียว ผมลองดูคลิปไฮไลท์ของเขาแล้ว ติดใจเลย มีคลิปชื่อ This is why Manchester United Bought Senne Lammens หรือ Senne Lammens Ultimate Save Compilation ถ้าคุณดูแล้วจะอึ้งแน่ เพราะเขาปกป้องประตูได้ทุกมุม เหมือนมีพลังพิเศษ แต่ที่เด็ดสุดคือสถิติของเขา ในฤดูกาลที่แล้วเซนเน่ ลัมเมนส์เจอช็อตที่คาดว่าจะเสียประตูรวม สี่สิบห้า XG XG คือ expected goals นะ มันคำนวณจากโอกาสที่บอลควรเข้าประตู แต่เขาเสียแค่ สามสิบสอง ประตู แปลว่าเขาเซฟเกินคาดหมายไป สิบสาม ประตู หรือเฉลี่ยเซฟเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ประตูต่อเกม ไม่มีนายทวารคนไหนในลีกท็อป ห้า ของยุโรปทำได้ขนาดนี้ นักวิเคราะห์ต้องเช็คโมเดล XG ซ้ำเลยว่ามันพังหรือเปล่า <laughs> โห ถ้าเซนเน่ ลัมเมนส์มาอยู่แมนยูแล้วเซฟแบบนี้ได้ บอกเลยว่าปัญหาประตูรั่วจะหายไป ไม่ใช่แค่เซฟช็อตนะ เขายังเก่งเรื่องลูกโด่งด้วย ในเบลเยียมลีก เขาเก็บลูกครอสได้มากกว่านายทวารคนอื่นๆหมด เวลาคู่แข่งโยนบอลสูงๆ เขาจะปิด air space เลย เหมือนเครื่องบินรบที่ครองน่านฟ้า ต่างจาก เด เค อา สมัยแรกที่มาพรีเมียร์ลีก แล้วเจอปัญหาลูกโด่งเพราะตัวบาง แต่เซนเน่ ลาเมนส์แข็งแกร่งกว่า รับมือความหนักหน่วงของลีกอังกฤษได้สบาย อีกอย่างที่ทำให้เขาพิเศษคือเรื่องจุดโทษ ในฤดูกาลที่แล้ว เขาเจอจุดโทษ หก ครั้ง เซฟได้ สี่ แถมฤดูกาลนี้เจออีกหนึ่งแล้วเซฟได้อีก นายทวารส่วนใหญ่เซฟจุดโทษได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เซนเน่ ลัมเมนส์มีสถิติ positive แบบนี้มีกี่คนในโลก เขาเซฟแบบยืดตัวเต็มที่ ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่ใช่เซฟง่ายๆนะ ถ้าแมนยูเจอจุดโทษบ่อยๆ ลัมเมนส์จะเป็นฮีโร่แน่ แต่ แต่ทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เซนเน่ ลัมเมนส์มีความเสี่ยงสูง เพราะเขาเพิ่งเล่นเต็มฤดูกาลเดียว ไม่มีประสบการณ์ทีมชาติ และแทบไม่มีเกมยุโรปเลย แมนยูซื้อเขาแบบซื้อตัวเลขบนกราฟ กับคลิปเซฟบน YouTube ไม่ใช่เหรียญรางวัลหรือถ้วยแชมป์ ถ้าเขาไม่ปรับตัวได้ อาจไม่ดีกว่าโอนานากับบายินดี ที่ชอบพลาดก็จริง แต่มีประสบการณ์มากกว่า โอนานาอาจกลับมาเฝ้าเสาหลังพักเบรกทีมชาติ เพราะหายเจ็บแฮมสตริง แต่เซนเน่ ลัมเมนส์จะได้โอกาสแข่งแน่ โดยเฉพาะตอนโอนานาไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในธันวาคม สรุปนะทุกคน เซนเน่ ลัมเมนส์คือผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่แมนยูเดิมพันกับศักยภาพสูงลิ่ว สถิติเซฟเกิน เอ็กซ์ จี ราชาเซฟจุดโทษ และสไตล์คล้าย เด เค อาร์ กับคูตัว แต่ต้องรอดูว่าเขาจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้ไหม ถ้าได้บอกเลยว่าแมนยูจะมีนายทวารระดับโลกคนใหม่ ตอนนี้คำถามถึงคุณเลยนะ คุณคิดว่าเซนเน่ ลัมเมนส์จะกลายเป็นตัวจริงของแมนยูได้ภายในฤดูกาลนี้ไหม หรือเขาจะเป็นแค่สำรอง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ที่เล่าข่าวฟุตบอลแบบสนุกๆ เข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ช่อง แมนยูสไตล์ ด้วยนะครับ เราจะอัปเดตข่าวเด็ดๆแบบนี้ทุกวัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ